ตำนานขุนพลพายัพผู้พิทักษ์แผ่นดิน ในยุคสมัยอันไกลโพ้นที่อาณาจักรสยามยังคงแผ่ไพศาล อุดมไปด้วยเรือกสวนไร่นา และศรัทธาในพระพุทธศาสนา ณดินแดนภาคเหนือสุด นามว่าพายัพ ซึ่งมีเทือกเขาสลับซับซ้อน โอบล้อม มีเรื่องเล่าขานถึงนักรบผู้กล้าหาญนามว่าขุนพลพายัพ ผู้ไม่เคยย่อท้อต่ออริราชศัตรู ขุนพลพายัพมิใช่ชายหนุ่มรูปงาม หากแต่เป็นชายฉกรรจ์ ผิวดำแดง รูปร่างกำยำล่ำสัน ดวงตาคมกริบ ประดุจพญาอินทรีผมยาวถูกมัดรวบสูง เครื่องแต่งกายของเขานั้นเรียบง่าย ทว่ามีปลอกแขนและข้อมือที่ทำจากหนังสัตว์ แกะสลัก ลวดลายพญานาค ดูขรึมขลัง สื่อถึงความหนักแน่นและภักดีต่อแผ่นดิน เขาฝึกฝนวิทยายุทธมาตั้งแต่เยาว์วัย เชี่ยวชาญทั้งการใช้ดาบสองมือและหอก โดยเฉพาะกระบวนท่ามวยไทยชัยยา ที่เข้มข้น รวดเร็ว และแม่นยำ ทุกครั้งที่เสียงกลองศึกดังกึกก้อง พลทหารทั่วทั้งพายัพจะหวนแหนและฮึกเหิม เพราะรู้ดีว่าภายใต้การนำของขุนพลพายัพ พวกเขาจะไม่มีวันพ่ายแพ้ ยามใดที่ข้าศึกต่างแดนรุกราน ขุนพลพายัพจะเป็นผู้นำทัพออกต่อสู้ด้วยตนเอง ไม่เคยเกรงกลัวคมหอกคมดาบ เขาสวมใส่เสื้อยันที่ลงอักขระเลขยันโดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง มีผ้ายันมงคลผูกที่ต้นแขน และคล้องพระเครื่องที่คอแน่นหนา เชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากพยันตราย และดลบันดาลให้ได้รับชัยชนะ และทุกครั้งก่อนออกศึกจะมีการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ เพื่อขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคลให้แก่ทัพนักรบ ครั้งหนึ่ง อาณาจักรใกล้เคียง นามว่าล้านนาตะวันออก หวังจะเข้ายึดครองแผ่นดินพายัพ ส่งกองทัพนับหมื่นนายเข้าโจมตี การรบครั้งนั้นดุเดือดยิ่งนัก เสียงดาบกระทบกันดังกังวานไปทั่วหุบเขา เลือดทหารสาดกระเซ็น ขุนพลพายัพยืนหยัดอยู่แนวหน้า ดาบสองมือพลิ้วไหวประดุจสายน้ำ ฟาดฟันข้าศึกราบคาบไม่ให้เข้ามาใกล้ ชายชาตรีในพายัพต่างฮึกเหิม เห็นขุนพลของตนไม่ยอมถอย ก็สู้ตายถวายชีวิตจนสิ้นเสียงปี่กลอง ในท้ายที่สุดกองทัพของล้านนาตะวันออกก็ต้องล่าถอยกลับไป พร้อมกับความพ่ายแพ้ที่ต้องจดจำ เรื่องราวความกล้าหาญและเสียสละของขุนพลพายัพถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน กลายเป็นตำนานที่หล่อหลอมจิตวิญญาณของคนพายัพให้รักในแผ่นดิน มีความสามัคคีและภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย ชื่อของขุนพลพายัพไม่ได้เป็นเพียงนามของนักรบ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความจงรักภักดี และความเสียสละที่ยังคงก้องกังวานอยู่ในหัวใจของชาวไทยมาจนถึงทุกวันนี้